สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน สวัสดีแฟนพันธ์แท้ของพี่ไพ่แล้วก็สวัสดีแฟนๆของช่องรักชอบค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้มาในหัวข้อ Random สนุกๆกันอีกแล้วค่ะ ขอให้เป็นพลังงานดีๆ เพื่อปรับคลื่นไวเบชั่นแล้วก็ให้ความรู้สึกในเรื่องของพลังงานดีๆ จากพี่ไพ่ของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานของเพื่อนๆดีกว่า ว่าคนที่มารับชมรับฟังพลังงานประมาณไหนกันบ้าง มา เราจะดูพลังงานนะ ว้าว เป็นพลังงานของคนที่ จะได้รับสิ่งดีๆ ในเรื่องของความรู้สึกหนึ่งถ้วย เป็นพลังงานของคนที่ได้รับความอบอุ่นจากครอบครัว ได้รับโอกาสดีๆ จากคนรอบข้าง ได้รับสิ่งดีๆ มีความบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์ใจด้วยนะ เวลาที่จะรับสิ่งใดๆจากใครเขา เพราะว่าเป็นไพ่ดอกบัวนะคะหนึ่งถ้วยไพ่นี้สวยมากเลยนะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่ขยันแข็งขันแข็งกำลังมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานอยู่7ไม้นะคะ เป็นพลังงานของธาตุน้ำและธาตุไฟได้นะเพื่อนๆ พลังงานของคนที่มีความกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานกำลังตั้งอกตั้งใจในการทำงานอยู่กำลังแบบว่า อยากจะทำให้งานออกมาดีอะถึงแม้ว่าบางครั้งจะเหนื่อยแล้วก็ต้องพิชิตกับความท้าทายหลาย ๆ เรื่อง แต่คุณก็ไม่กลัวอะไรค่ะ เพราะคุณรู้สึกได้ว่าคุณมีพลังมากพอที่จะสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ใจของคุณปรารถนาได้ พลังงานดีจริงๆนะคะเพื่อนๆ มาเรามารับชมรับฟังเรื่องราวจากพี่ไพ่8ใบกันดีกว่า ว่าพี่ไพ่จะให้ในเรื่องราวอะไร เมื่อวานนะคะเป็นแบบว่า ผู้คนเข้ามามากมายแล้วก็เป็นผู้คนดีๆ วันนี้เรามาดูดีกว่าว่าจะเป็นพลังงานแนวไหน มาใบแรก ว้าว พลังงานของการติดต่อประสานงานค่ะไพ่3เหรียญ พลังงานแบบมีเพื่อนช่วยอ่ะ คุณนะคะไม่ใช่คนที่ทำงานคนเดียว แต่ว่ามีผู้คนรายล้อมเข้ามาช่วยเหลือคุณจริงๆไพ่3เหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ในเรื่องของการคิดการวางแผน การทำงานร่วมกัน การติดต่อประสานงาน การได้เงินมาโดยง่ายได้โดยคล่องตัวด้วย connection ของคุณนะ ชึบ โอ้อัศวินเหรียญค่ะ3เหรียญอัศวินเหรียญ เป็นการลงมือทำเป็นการคิดที่จะทำอะไรบางอย่างของเพื่อนๆกองที่ คนที่มารับชมรับฟังคลิปนี้ค่ะ จะเรียกว่ากออีกแล้วติดจาก pick a card ขออภัยนะคะเพื่อนๆ <laughs> เป็นคนที่หาเงินหาทองเก่งทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง รู้จักลู่ทางทำมาหากิน แล้วก็มีความสุขกับการหาเงินหาทองด้วย เป็นคนที่ไม่ชอบหยุดอยู่กับที่อ่ะ แล้วคุณนะยิ่งเดินทางยิ่งได้เงินค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ให้คุณหาช่องทางการเงินต่างๆ หรือว่าดูในคลิปที่มันช่วยในเรื่องของความคิดในเรื่องของการเงินก็ได้นะ ถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะช่อง Money Coach หรือเปล่านะ หรือหนังสือ 101 ประมาณนี้นะคะ ที่จะช่วยบริหารเรื่องการเงินได้ดี แต่แท้จริงแล้วอ่ะเพื่อนๆที่มารับชมรับฟังคลิปเนี้ย เป็นคนที่มีปัญญาในเรื่องของการเงินอยู่แล้วอะ ดีไม่ดีอะฉลาดในเรื่องของการใช้เงินบริหารจัดการเงินได้ดีด้วยนะ ยังไงแล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์ในเรื่องของการเงินมากกว่าผู้อ่านแน่นอน ใช่แล้ว มีความคิดการตัดสินใจที่ถูกต้องด้วย แล้วก็เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำ มีความเป็นผู้นำในตัวเอง เป็นคนที่ไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรคและปัญหา คุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความท้าทาย อัศวินดาบนะ เป็นสายบุกตะลุยจริงๆนะ เหรียญเหรียญมั่นคงมั่นคง จนมาแบบ สามารถลงไปสู้ได้ สู้ได้ด้วยตัวคนเดียวด้วย ถ้าเพื่อนไม่ไปกับเราเราก็ไปคนเดียว แต่ถ้าเพื่อนไปกับเราเราก็ไปกับเพื่อนอะไรแบบเนี้ย ไม่ว่าจะแบบกลุ่มหรือแบบเดี่ยว คนที่มารับชมคลิปนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามีความชัดเจนในเป้าหมายของตัวเองเป็นอย่างมากเลยอะ ว้าวนำพามาซึ่งโชคลาภและความสำเร็จ ขอโทษนะคะ มือโดนกล้องนิดนึง <laughs> ไพ่หนึ่งเหรียญสวยมากเลยนะ ไม่ว่าคุณจะคิดตัดสินใจยังไงอ่ะ การคิดและการตัดสินใจที่ดีของคุณจะนำพามาซึ่งโอกาสต่างๆ โชคลาภ สิ่งที่คุณรอคอย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินคุณจะได้รับมาค่ะ เงินเงินเงินจริงๆนะเพื่อนๆ ดังนั้นตัดสินใจให้ชัดเจนและเด็ดขาดไปเลยว่า คุณอยากทำสิ่งไหนก่อน การวางลำดับแผนการของคุณอ่ะ ถ้าคุณ list เอาไว้แล้วอ่ะ ก็ขอให้คุณทำตาม list ของคุณนะคะ จะเป็น list รายปี list รายเดือน หรือว่า list รายวันก็ได้นะ หรือรายอาทิตย์ก็ได้ ประมาณว่าวันนี้นะเราจะออกกำลังกาย เราจะทานอาหารเท่านี้ ถ้าเราทำงานเสร็จแล้วเราก็จะไปพัก relax ในช่วงเวลานี้คือแบบว่าให้เพื่อนๆวางแผนในการดำเนินชีวิตให้ดีค่ะ ช่วงนี้เราจะไปพักผ่อนหย่อนใจ ไปทำบุญทำทาน ไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรแบบนี้ค่ะ ให้ list ไปเลย จะได้รู้ว่า เราจะทำได้ตามแผนการไหม แต่ปกติแล้วอะเวลาเรา list แผนการนะ มักทำไม่ได้ตามแผนการค่ะ <laughs> มันจะมีคลาดเคลื่อนบ้าง แต่ว่าอย่างน้อยก็ให้มันอยู่ในเส้นทางที่เราอยากทำไงเพื่อนๆ จึ๊บ น่า ไพ่ใบเดิมอีกแล้ว การเกิดใหม่ เดทเหมือนการตายจากสิ่งเก่าๆ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ มันจะมีอะไรบางอย่างอะที่มันเป็นอดีตที่มันจบไปแล้วอะมันเป็นสิ่งที่จบไปแล้วนะคะ ที่เพื่อนๆอะอยากลืมมัน อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ส่งผลดีต่อใจของคุณก็ขอให้คุณเริ่มต้นใหม่ค่ะ การเกิดใหม่ก็เหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ การยอมรับกับสิ่งใหม่ๆนะ ลองมาดูซิ โอ้โห ในเรื่องของการเงินจริงๆนะ ว้าว ราชาเหรียญนะคะ ใบนี้ ราชาเหรียญ ถ้าตีเป็นไพ่บุคคล ราชาเหรียญ อัศวินเหรียญ อัศวินดาบ ถ้าเป็นบุคคลก็เป็นคนที่หาเงินเก่ง มีบุคลิกของคนที่หาเงินเก่ง บุคลิกของคนที่ชัดเจน บุคลิกของคนที่โตเป็นผู้ใหญ่มีความมั่นคงในชีวิตแล้ว พร้อมจะสนับสนุนคุณก็ได้ ถ้าเกิดว่าไพ่พวกนี้เป็นพลังงานของคุณน่ะ ก็จะเป็นพลังงานที่ในเรื่องของเงินทองที่คุณจะมีโอกาสต่างๆเข้ามาในชีวิตที่ทำให้คุณสามารถมั่งคั่งร่ำรวยและประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าเป็นบุคคลอื่นน่ะ บุคคลอื่นก็จะพร้อมที่จะมาช่วยคุณสนับสนุนคุณให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการค่ะ พร้อมจะทำให้คุณสมหวังดังปรารถนา แหม เพื่อนๆคะ ตายจากสิ่งเก่าๆก็ประมาณว่าได้เงินประมาณนึงแล้ว อย่างน้อยก็ได้แล้ว โชคลาภวาสนาโอกาสต่างๆ ความชัดเจนในชีวิต แต่พอตายแล้วเกิดใหม่ปุ๊บโหรวยระดับราชาเลยนะ <laughs> เปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ดียิ่งกว่า เกิดใหม่เป็นสิ่งที่ดียิ่งกว่า เหมือนโตขึ้นน่ะ โตขึ้นเรียนรู้อะไรมากขึ้น รู้ว่าเราจะต้องหาเงินยังไง พิชิตทางโลก พิชิตทางธรรมยังไง ให้มันแบบได้ดั่งใจเราอะไรประมาณนี้ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ คนเราก็ มันมีความต้องการและความพอใจไม่เหมือนกันนะคะ แต่อย่างเพื่อนๆน่ะ เป็นคนที่เหมือนผ่านประสบการณ์มาหลายอย่างและเรียนรู้มาหลายอย่างและ แม้กระทั่งสิ่งที่อยากจบมันอ่ะ คุณก็จบได้แล้ว จนมาเริ่มต้นใหม่ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น สามารถสร้างพลังงานในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ แล้วก็ยึดมั่นและว่าอะไรอ่ะ คือความเป็นจริงที่คุณอยากจะได้มา เซนส์ดีด้วยนะ เซนส์ดีสติปัญญาญาณการหยั่งรู้นะคะ การตื่นรู้ คนที่มีเซนส์ในตัวเองสูง เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีด้วยนะ The High Priestess The High Priestess เนี่ยหมายถึงคนที่รูปงามอะ่ะ มีอยู่2กรณีเนาะ เราอ่านแบบ2ทางดีกว่า กรณีที่คุณเป็นผู้ชายที่ร่ำรวย คุณก็จะได้เจอกับผู้หญิงสวยที่งดงามมีเสน่ห์ หรือกรณีที่คุณเป็นผู้หญิงสวยงดงามมีเสน่ห์ คุณก็จะเจอผู้ชายที่มั่งคั่งร่ำรวย หรือคุณเป็นผู้หญิงคนนี้ แล้วก็จะเจอผู้ชายคนนี้ คนนี้ คนนี้ก็ได้ หรือถ้าคุณเป็นแบบพลังงานเนี้ย เป็นพลังงานของคุณทั้งหมดเลยนะคะ จากหน้าไพ่ก็คือ คนที่พัฒนาตัวเอง พัฒนากายใจจิตวิญญาณอะ อันนี้ก็เหมือนอัศวินเนาะ เป็นการกระทำบู๊มาจนมาอยู่ในระดับราชาราชินี ก็คือเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น โตมากขึ้น โตจากสิ่งเดิมๆ เป็นไพ่ที่เปลี่ยนฐานเปลี่ยนถ่ายได้จากอัศวินมาเป็นราชา เหมือนมียศตำแหน่งที่เพิ่มขึ้น เลื่อนตำแหน่งได้เงินมากขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เป็นพลังงานของความก้าวหน้า ใบสุดท้ายสิชึบโอ้โห ชัดเจน ชัดเจนว่าเป็นพลังงานของคุณ ชัดเจนว่าเป็นพลังงานของคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นในแง่ไหน เป็นในแง่ของการวางแผน การดำเนินงาน มีผู้คนช่วยคุณมากมาย มีเพื่อนเข้ามาช่วยระดับ3เหรียญ ทำงานน้อยได้เงินเยอะ สบายๆชิวๆ ยังไงเงินก็เข้ามาหาคุณทุกทิศทาง ค้าขายก็ร่ำรวย ติดต่อเจรจาสื่อสาร ก็เป็นไปได้ด้วยดี ใครๆก็อยากเข้ามาหาคุณ เข้ามาสร้าง connection กับคุณ หรือแม้กระทั่งการเดินทางก็นำมาซึ่งโอกาส ขอให้คุณชัดเจนเลยว่า ไม่มีอุปสรรคใดน่ากลัวเท่ากับการที่เราไม่ลงมือทำค่ะ ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับการที่เราอะอยู่เฉยๆแล้วเราไม่ยอมที่จะลงมือทำเราไม่ยอมที่จะเดินทางหาประสบการณ์ใหม่ๆนะ การหยุดอยู่กับที่อะค่ะ มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลย แล้วเพื่อนๆคะ การเกิดใหม่ของเราอะ มันจะทำให้เราอะได้ดี พัฒนาทั้งทางโลก พัฒนาทั้งทางธรรม พัฒนาทั้งภายนอก พัฒนาทั้งภายใน แล้วคุณจะเกิดความชัดเจนว่าทางสายกลางอะอาจจะดีที่สุด เพราะว่าถ้าเราไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไปอะ มันจะเหมือนว่า เราขาดสมดุลในชีวิตเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไปในทางโลกมากเกินไป เราก็ขาดการดูแลใจ เราก็อาจจะแบบ โลกเกินไป ควบคุมตัวเองไม่ได้ หรือรู้สึกว่า เวลาที่เราได้อะไรมา เราก็ยังไม่พอใจกับมันสักทีอะแต่ถ้าเกิดว่าเราพัฒนาทางใจไปด้วยแบบควบคู่กันอะเรารู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เรามี เราขอบคุณเพื่อนๆนะ เราขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับเรา เราขอขอบคุณเพื่อนๆนะที่มาเป็น connection ดีๆให้กับเรา เราขอขอบคุณทุกคนนะที่สร้างสรรค์ผลงานร่วมกันกับเรา เราขอขอบคุณนะที่เราเป็นคนที่ยังมองเห็นลู่ทางต่างๆ มองเห็นช่องทางการเงิน แล้วเราก็กล้าที่จะปฏิบัติด้วยการเดินทางอย่างมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายจนพบความสำเร็จ แล้วเราก็รู้สึกได้เลยว่าเราขอขอบคุณเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาที่ทำให้เราอะรู้สึกได้เลยว่าประสบการณ์เก่าๆอะทำให้เราอะได้เกิดใหม่เป็นคนที่แข็งแกร่ง เป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคงมากขึ้น ความอ่อนไหวความเศร้าใจ หรือ เรื่องราวเก่าๆเมื่อก่อน ตัวตนเก่าๆของเราเมื่อก่อนก็ได้จบไปแล้ว เป็นเราคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่โตกว่าเดิม ในเวอร์ชั่นที่มีความมั่นคงมากกว่าเดิม ในเวอร์ชั่นที่มีความคิดที่เข้าใจโลกใบนี้มากกว่าเดิมว่าเงินก็สำคัญ แต่จิตวิญญาณภายในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ความสุขของเราก็สำคัญเช่นกัน มีทางโลกไม่มีทางธรรมก็อยู่ไม่ได้ มีทางธรรมแต่ไม่ใช้ชีวิตทางโลก ไม่ดำเนินชีวิตให้ดี ก็ยากอีก ดังนั้นแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายแล้วเราจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรทำมากที่สุด ความชัดเจนจะเกิดขึ้น แม้กระทั่งอุปสรรคปัญหาความท้าทายก็ไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งและขวางเราได้ พลังงานนะคะ พลังงานเข้มข้นจริงๆนะเพื่อนๆ ปิดด้วยหนึ่งดาบอะ ดังนั้นแล้วนะคะ อะไรที่เป็นเป้าหมายแล้วก็อย่าลืมนะ อย่าลืมในเป้าหมายของคุณ ปีนี้ 2024 ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ที่มารับชมรับฟังในคลิปของช่องรักชอบของเรา ไม่ว่าคุณจะต้องการทั้งโลกภายนอก โลกภายใน ในเรื่องของเงินทอง หน้าที่การงาน หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ต่างๆ ก็ขอให้คุณนะ พัฒนาในทุกๆด้านได้ด้วยดีค่ะ แบบง่ายๆกล้วยๆเลยนะ ขอให้ทุกอย่าง เหมือนดั่งโชคลาภโชคชะตาที่อวยพรคุณ ราวกับปาฏิหาริย์ของจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดลบันดาลให้คุณว่าสิ่งสิ่งนี้แหละมันคู่ควรแล้ว เหมาะกับคุณและคุณก็ควรที่จะได้รับมาค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ